แหมก็พยายามแล้วนะ แต่หลายคนเห็นภาพนี้ก็บอกว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ครับ เขาจะพยายามเอาถุงข้าวเกรียบบังแล้วก็ตามครับ แต่ขาโผล่มาให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับ นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยที่ สามห้าศูนย์สี่ ตรวจค้นรถกระบะสีบอลเทาคันนี้ครับ ที่ก็มีการขับออกจากพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่ระมาดบริเวณจุดสกัดบนถนนสายแม่ระมาดน้อยบ้านตาก ตอนแรกเนี่ยเขาไปพบสองสามีภรรยานั่งมาด้วยกันก็อ้างนะครับว่ากำลังรีบไปส่งผักสดและขนมให้กับลูกค้าบนเขา แต่พอคุยไปคุยมาเจ้าหน้าที่เอ๊ะดูมันดูมีพิรุธยังไงชอบกลนะฮะ เอาขอตรวจค้นหน่อย ตรวจอย่างละเอียดละกัน ก็เลยไปพบแรงงานข้ามชาติสัญชาติเมียนมา ห้า คนซุกซ่อนอยู่ภายในห้องโดยสาร ในลักษณะนั่งซ้อนกันทั้งหญิงและชาย และอย่างที่เห็นไปคือมีการอำพรางด้วยถุงข้าวเกรียบกุ้งครับบังเอาไว้ฮะ